สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกพูดถามตอบภาษาอังกฤษง่ายๆที่เจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งก็เป็นประโยคที่เจอบ่อยมากๆนะครับในชีวิตประจำวันนะครับเราสามารถที่จะฝึกแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับส่วนประโยคจะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลย มาที่คำแรกกันก่อนเลยนะครับเช่น hi hi แปลว่าสวัสดีนะครับเป็นคำกล่าวสั้นๆนะครับใช้ทักทายคนสนิทเราสามารถใช้ได้เลยนะครับเป็นทางการขึ้นมานะครับเราสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะครับเช่น hello hello สวัสดีนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ hi Peter นะครับ หรือ hello Peter hello Peter นะครับสวัสดีปีเตอร์นั่นเองนะครับ เอาไว้ทักทายนะครับเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นการทักทายสวัสดีนะครับเช่น good morning good morning สวัสดีตอนเช้านะครับอันนี้ก็ง่ายๆเนาะ ต่อไป good afternoon good afternoon สวัสดีตอนบ่าย good evening good evening สวัสดีตอนเย็นนะครับเหล่านี้นะครับเราควรพูดได้อยู่แล้วนะครับเป็นสวัสดีตอนเช้าตอนบ่ายแล้วก็ตอนเย็นนั่นเองนะครับเป็นคำง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับประโยคคำถามเนาะ How are you How are you เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม เป็นการถามนะครับสารทุกข์สุขดิบนั่นเองนะครับ มาดูการตอบกันบ้างนะครับเช่น I'm fine thank you I'm fine thank you ฉันสบายดีขอบคุณ หรือนะครับ I am very well thank you I'm very well thank you นะครับก็จะแปลว่าฉันสบายดีขอบคุณนะครับเป็นการตอบนะครับประโยคที่แล้วเนาะเราควรฝึกนะครับจำให้ได้นะครับเราจะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ How have you been How have you been How have you been ไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีไหมนะครับ ใช้ในกรณีที่ไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณว่าช่วงที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะครับ มาดูคำตอบกันบ้างนะครับเช่น I've been fine I've been fine นะครับหรือว่า I've been good I've been good ฉันสบายดีหรือเราจะบอกว่า I'm good I'm fine ก็ได้เช่นกันนะครับก็จะแปลว่าฉันสบายดีนะครับ How do you do? How do you do? สบายดีไหมนะครับ ก็คือสวัสดีนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ How do you do? การตอบนะครับ เมื่อมีคนทักว่า How do you do นะครับ เราก็ตอบว่า How do you do เช่นกันนะครับ คำนี้เป็นการทักทายกันนะครับ เป็นการทักทายประมาณว่า Pleased to meet you. Pleased to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก I'm okay, thank you. I'm okay, thank you. ฉันสบายดี ขอบคุณ หรือว่า so far so good. So far so good. ก็ดีนะนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ดีนะนะครับ ประมาณนั้น Where are you from? Where are you from? คุณมาจากไหนนะครับ ประโยคคำตอบกันบ้าง I'm from America. I'm from America. ฉันมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คุณมาจากไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เช่น I'm from Thailand. I'm from England. I'm from China นะครับ มาจากไหนเราก็สามารถจะเปลี่ยนคำท้ายนี้นะครับ ได้เลย Where do you work? Where do you work? คุณทำงานที่ไหน I work in a bank. I work in a bank. ฉันทำงานในธนาคาร หรือทำงานที่ไหนก็บอกไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Do you like your job? Do you like your job? คุณชอบงานของคุณใช่ไหมนะครับ คุณชอบงานของคุณไหมนั่นเอง Yes, I like it very much. Yes, I like it very much. ใช่ ฉันชอบมันมากนะครับ ถ้าบอกว่าไม่ชอบนะครับ เราก็สามารถที่จะตอบได้ว่า No, I don't like it. No, I don't like it. No, I don't like it. ไม่ ฉันไม่ชอบมันนะครับ I don't like my job ก็ได้เช่นกันนะครับ How tall are you? How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ มาดูประโยคการตอบกันบ้างนะครับ เช่น I'm 100 centimeters tall. I'm 100 centimeters tall. ฉันสูง 100 เซนติเมตรนะครับ สูงกี่เซนติเมตรก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I'm 20 years old. I'm 20 years old. ฉันอายุ 20 ปีนะครับ ถ้า 30 ปีก็ I'm 30 years old นะครับ 50 ก็คือ 50 นะครับ 60 ก็คือ 60 years old นั่นเองนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวเลขได้เนาะว่าอายุเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ Do you have a mobile phone? Do you have a mobile phone? คุณมีโทรศัพท์มือถือไหม Yes, I do. Yes, I do. ใช่ ฉันมี Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน I live in Bangkok. I live in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ หรือนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับว่าเราอาศัยอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เช่น I live in เชียงราย ก็สามารถเปลี่ยนสถานที่ได้เลยนะครับ Are you married? Are you married? คุณแต่งงานหรือยัง I'm single. I'm single. ฉันยังโสด ถ้าแต่งงานก็ง่ายๆเลยนะครับ I'm married. I'm married. ฉันแต่งงานแล้ว Have you got any children? Have you got any children? Have you got any children? คุณมีบุตรหรือยัง มีลูกแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ Yes, I've got three children, two boys and a daughter. Yes, I've got three children, two boys and a daughter. ใช่ ฉันมีบุตรแล้ว 3 คนนะครับ เป็นผู้ชาย 2 คน และก็เป็นผู้หญิง 1 คนนั่นเองนะครับ I've got นะครับ ฉันมีนะครับ เรามีลูกกี่คนก็บอกได้เปลี่ยนได้นะครับ ถ้ามี 4 คนก็คือ four children five children นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ จะได้ตรงตามข้อมูลของเรานั่นเอง What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like? อากาศเป็นอย่างไรนะครับ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ It's raining at the moment. It's raining at the moment นะครับ ก็ประมาณว่าตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ It's raining ก็คือฝนกำลังตกนะครับ At the moment ก็คือในตอนนี้นะครับ แล้วก็มันยังมีนะครับตัวอย่างคำตอบอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ เช่น It's freezing. It's freezing ก็คือมันหนาว It's warm. It's warm นะครับ มันอบอุ่นนะครับ It's cold. It's cold มันเย็น It's sunny. It's sunny มันแดดออก It's cloudy. It's cloudy มันมีเมฆหนานะครับ มีเมฆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำตอบนะครับ ต่อไปนะครับ Would you like some coffee? Would you like some coffee? คุณต้องการที่จะรับกาแฟไหมนะครับ Would you like some tea? Would you like some tea? คุณต้องการที่จะรับชาไหมนะครับ Would you like some food? Would you like some food? Would you like some food? คุณต้องการที่จะรับอาหารไหมนะครับ Yes, thank you. I like some coffee. Yes, thank you. I like some coffee นะครับ ใช่หรือว่าครับนะครับ ขอบคุณ ฉันต้องการกาแฟนะครับ I like some coffee. ฉันต้องการกาแฟนะครับ ต่อไปนะครับ What are you doing? What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรนะครับ I am reading a book. I am reading a book นะครับ พูดเร็วก็จะเป็น I'm reading a book. I'm reading a book นะครับ ก็จะแปลว่าฉันกำลังอ่านหนังสือนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับว่าเราทำอะไรอยู่ในตอนนี้ Where would you like to go? Where would you like to go? Where would you like to go? คุณอยากไปที่ไหน I would like to go to Chiang Mai. I would like to go to Chiang Mai. ฉันอยากไปเชียงใหม่นะครับ หรือเราสามารถเปลี่ยนสถานที่ได้เช่นกันนะครับ เช่น I would like to go to Japan. ฉันอยากไปญี่ปุ่น เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับว่าเราอยากไปที่ไหนนะครับ I would like to go to Chiang Mai. ฉันอยากไปเชียงใหม่นะครับ Can I try it on? Can I try it on? Can I try it on? ฉันขอลองได้ไหมนะครับ ถ้าเราได้มีโอกาสนะครับไปเลือกซื้อเสื้อผ้านะครับ เราอยากจะถามว่าฉันขอลองได้ไหมนะครับ ลองสวมดูก่อนได้ไหมนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยคนี้ได้เลยนะครับ Can I try it on? นะครับ ฉันขอลองได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยคนะครับตัวอย่างการตอบนั่นเองนะครับ เช่น Sure, the changing rooms are over there. Sure, the changing rooms are over there. ได้เลยห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ over there อยู่ตรงนั้นนะครับ What size do you wear? What size do you wear? คุณใส่ไซส์ไหนนะครับ ใส่ไซส์อะไรนะครับ Medium medium ก็คือไซส์กลางเนาะ ต่อไปนะครับ Do you need anything else? Do you need anything else? Do you need anything else? นะครับ คุณต้องการอะไรอีกไหมนะครับ No thanks. No thanks. ไม่ครับ ขอบคุณ Are you hungry? Are you hungry? คุณหิวไหม Are you hungry? Yes, I'm hungry. Yes, I'm hungry. นะครับ ครับ ฉันหิวนะครับ ถ้าอยากจะบอกว่าฉันไม่หิวก็คือ No, I'm not hungry. No, I'm not hungry นะครับ หรือว่า No, I'm not. No, I'm not ก็ได้เช่นกันนะครับ แปลว่าฉันไม่หิวนั่นเอง ต่อไปนะครับ Do you need help? Do you need help? Do you need help? คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม No, thanks for asking. No, thanks for asking. ไม่ขอบคุณที่ถาม Can I speak to Mali, please? Can I speak to Mali, please? ฉันขอคุยกับมาลีได้ไหม Just a moment, please. Just a moment, please. กรุณารอสักครู่ What did you buy? What did you buy? What did you buy? คุณซื้ออะไรมา I bought a book. I bought a book. ฉันซื้อหนังสือมาหนึ่งเล่มนะครับ Bought ก็คือซื้อนั่นเองนะครับ เป็นอดีตเนาะ Can I drive you home? Can I drive you home? Can I drive you home? ให้ฉันไปส่งที่บ้านคุณได้ไหมนะครับ ก็คือขับรถไปส่งได้ไหมนั่นเองนะครับ That would be great. That would be great. That would be great. นั่นก็จะดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนะครับประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคคำตอบนะครับเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ที่มักเจอบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ขอให้ฝึกกันเยอะๆนะครับ ฝึกกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นประโยคง่ายๆมากนะครับ EP 2 นะครับ EP 1 ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนไปดูได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ